เปิดทำเนียบความแม่นกับหมอดูสามศาสตร์ มาพบกับท่านแรก อาจารย์วรกระดานโหร เป็นการใช้ศาสตร์การดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ความโดดเด่นของอาจารย์วรคือการให้คำแนะนำ การวางแผนการดำเนินชีวิตตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ด้วยกระดานโหร สามารถให้คำปรึกษาได้ทุกๆเรื่องทุกๆคำถาม อาจารย์ยังรับสอนดูดวงแบบส่วนตัว และดูดวงชะตาแบบรายบุคคลผ่านทางโทรศัพท์ และทางไลน์ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามอ่านดวงรายวันพร้อมสีเสื้อมงคลในเพจของอาจารย์ได้ทุกวัน ด้วยประสบการณ์ที่มีมายาวนานกว่า สิบ ปี ความแม่นยำนั้นจะต้องลองมาพิสูจน์ด้วยตนเองกันแล้วล่ะค่ะ สามารถชมผลงานและดวงรายวันของอาจารย์ที่ทางเพจ Facebook อาจารย์วรกระดานโหรเรียนดูดวงรายวัน ท่านที่สอง อาจารย์แบงค์ Secret Future เป็นการดูศาสตร์ของฮวงจุ้ย ความโดดเด่นของอาจารย์แบงค์คือเป็นที่ปรึกษาด้านฮวงจุ้ยและโหราศาสตร์ไทย เรียกได้ว่ามีความสามารถรอบด้าน ใครที่มีแผนจะสร้างบ้านหรือสร้างกิจการบริษัท โรงงาน อาจารย์แบงค์จะดูตำแหน่งการวางรากฐาน ทิศทางที่ดีๆให้อย่างแน่นอน อาจารย์เดินทางไปทั่วทุกภาคทุกจังหวัด และยังรับตรวจดวงชะตา รับสอนดูดวงชะตารายบุคคลอีกด้วย ความแม่นยำนั้นไม่เป็นสองรองใคร สามารถติดตามผลงานของอาจารย์แบงค์ได้ทาง ไอ จี ชื่อ secret dot future ท่านที่สาม หมอดูกุ้งแช่ เป็นศาสตร์ทางด้านไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิล ความโดดเด่นของหมอดูกุ้งแช่ คือการทำนายดวงจากการเปิดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี และไพ่ออราเคิล ฉายาในวงการดูดวงคือ กุ้งแช่ Fortune Teller ดูดวงกับกุ้งแช่ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับในช่อง YouTube สามารถเข้าไปกดติดตามและกดรับชม ดวงรายเดือน รายปี หรือสามารถจองคิวดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกรายบุคคลกันได้เลย นอกจากนี้ยังมีช่องทางทาง Facebook ชื่อดูดวงกับกุ้งแช่ ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลอีกด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง ห้าสิบสี่ ThaiTrendy เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ